Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ
ตอนนี้ก็จะเป็นเป็นแปลงที่เราปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ คือเราต้องปลูกตามฤดูกาล บางชนิดเราอยากจะกินแต่มันปลูกไม่ได้เนี่ยก็อย่าไปฝืนมันนะฮะ ช่วงหน้าฝนก็จะปลูกพวก ยืนต้น ก็จะมีพวกมะเขือ พวกข้าวโพดพวกนี้นะครับที่ เราที่จะสามารถที่จะปลูก แล้วก็ได้ผลผลิตได้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็เหลือกินนะครับ เหลือกินก็เลยต้องต้องแจก แจกแบ่งปัน ให้กับ ชาวบ้านแถวๆนี้นะครับ เดิมทีดินตรงนี้นะมันเป็นเป็นดินเหนียว ดินที่ขุดขึ้นมาจากจากคลองนะเอามากองไว้ตรงนี้มันก็มันก็เป็นดินเหนียวที่ ไม่ได้มีธาตุอาหารอะไรเลยนะครับ ทีนี้ก็ปรุงดินโดยการเติมปุ๋ยหมักลงไปนะครับ ไม่ใช้สารเคมีไม่ฆ่าหญ้า โดยการถ้าหญ้ามันเกิดมันงอกขึ้นมาเนี่ยก็ไถกลบไถกลบไปเรื่อยๆนะครับโดยการหมักดินเอาไว้นะครับ อย่าไปเอาออกอย่าไปเอาหญ้าออกนะครับหมักมันไว้เลย แล้วก็ปุ๋ยหมักใส่ไว้ตรงนี้เนี่ยก็ประมาณ ประมาณ ห้าหก ตันนี่แหละ ให้มันได้สัก สี่ตันต่อไร่ยิ่งดีนะครับ พอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยสักปีสองปีเนี่ยดินของเราก็จะอุดมสมบูรณ์ มีธาตุอาหารอยู่ในดิน ดินก็จะร่วนซุย สามารถที่จะปลูกผักได้หลายชนิดนะครับปอเทืองเป็นปุ๋ยพืชสดอย่างหนึ่งที่เราจะต้องต้องปลูก คือจำเป็นต้องปลูกไว้เลยแหละ เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย โดยที่ ควบคุมหญ้าได้ แล้วก็พอออกดอกไถกลบ ก็จะเป็นปุ๋ยไนโตรเจนได้อย่างดีเลยนะครับ เรื่องของน้ำหมัก เรื่องของฟางพวกนี้ก็หมัก หญ้าที่ตัดออกมาก็หมักไว้เลย แล้วก็นำมาใช้นะครับ ที่ตรงนี้เราเคยปลูก กระเทียมที่ได้ผลผลิตที่ดี ปลูกหัวหอม ข้าวโพดพวกนี้จะปลูกหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาลที่เราสามารถที่จะปลูกได้ อย่าไปฝืนนะครับ หน้าฝนบางทีเราไปปลูกผัก พวกผักกินใบตระกูลผักกินใบเนี่ยมันก็จะมีปัญหา เพราะนั้นต้องปลูกพืชยืนต้นอย่างมะเขืออย่างข้าวโพดพวกนี้นะครับ มะเขือเปราะมะเขือยาวปลูกได้หมดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้โรงเรือน นะครับ ไม่ได้มีโรงเรือนในการเพาะปลูกนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าการจัดระบบนิเวศ นะระบบนิเวศเนี่ยสำคัญทำไมถึงปลูกปอเทือง ปอเทืองเวลาออกดอกเนี่ยผึ้งก็จะมา พวกนี้จะเป็นเป็น เป็นตัวห้ำเป็นตัวที่ไล่พวกศัตรูนะพวกหนอนพวกหรือว่าแมลงที่เป็น เป็นศัตรูให้กับพืชผักของเราเนี่ยออกไป แล้วก็สังเกตดูว่าเนี่ยเราไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีก็จะไม่มีหนอนไม่อะไรพวกนี้นะครับ เพราะนั้นระบบนิเวศนี่สำคัญในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ กินอย่างสบายใจ ครับ ผู้ให้ก็สบายใจ ผู้บริโภคก็สบายใจ ครับ เหลือก็แจกก็ส่วนใหญ่ไม่ได้ขายนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารของเรา ครับ จริงๆปลูกมะเขือยาวนี่ต้องต้องทำ ทำต้นทำที่ค้ำไว้ด้วยนะ เพราะว่า <laughs> ลูกมันจะได้ยาวๆครับ จะได้ยาวๆแล้วก็ไม่ ไม่งอ เวลาต้นมันเอ็นมันเอียงเนี่ยมันจะทำให้ ทำให้ผลมันไม่สวยนะครับ ครับแนวด้านหลังที่เห็นเป็นคล้ายๆกับต้นอ้อยนั่นคือคือหญ้าเนเปียนะครับเป็นหญ้าเนเปียที่ เราปลูกเป็นแนวกันชนไว้นะครับเพราะว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยเขาจะใช้สารเคมีอยู่ ยาฆ่าหญ้าเอ่ยยาปราบ ศัตรูพืชเอ่ยพวกนี้นะครับ ก็มันจะทำให้ละอองจากการฉีดพ่นของเขาเนี่ยเข้าพื้นที่ของเราเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะต้องมีแนวกันชนเพราะว่ามันติดกับเขา หลังจากที่เราขุดคลอง อ่าแล้วเอาไปถมเป็นคันคูแล้วเนี่ยก็ปลูกหญ้าพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นไม้ก็ได้นะครับหญ้าเนเปียหรือว่าพวกผักชายาด้านนู้นก็จะเป็นผักชายาที่เราปลูกเอาไว้ เพื่อเป็นแนวกันชนนะครับในการที่จะ จัดการพื้นที่หรือว่าที่อยู่อาศัยก็ตามในพื้นที่ที่เราจะปลูกใหม่ก็จะต้อง รู้ในเรื่องของของ ศาสตร์ชนิดหนึ่งคือศาสตร์ลมศาสตร์ฝนพวกนี้ฮะเรียกว่าศาสตร์ลมฝนหรือว่าทิศทางของลมทิศทางของฝนในการที่จะปลูกบ้านหรือที่ที่เราจะทำเกษตรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ทางทิศตะวันออกพวกนี้ นะครับมันก็จะบังแสงให้กับ พืชที่เราปลูกต้นเล็กๆพวกนี้ก็จะไม่ได้ไม่ได้แสงในการ สังเคราะห์แสงเพื่อที่จะมาเปลี่ยนเป็นอาหารให้เขาเจริญเติบโตนะครับต้นไม้ใหญ่ก็ต้องปลูกในด้านทิศตะวันตกอย่างนี้นะครับ อย่างลมหนาวมันจะเข้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือพวกนี้ถ้าเราไปปลูกต้นไม้ใหญ่บังเอาไว้เนี่ยเราก็จะไม่ได้สัมผัสกับลมหนาวต้นไม้ใหญ่พวกไผ่พวกอะไรต้องปลูกด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เพราะลมฝนจะเข้าด้านนั้นนะครับ เราก็จะมาได้รับ แต่ความเย็นนะครับมันก็จะไม่ได้รับไอชื้นเพราะว่าความชื้นเนี่ยมันจะผ่านมันจะมากับฝนนะครับ ไผ่ กองนี้ก็คือไผ่ ในหลากหลายชนิดนะครับที่ที่เราตัดมาจากศรีสะเกษที่ปลูกไว้ เก้าปีสิบปีแล้วล่ะครับเพื่อที่จะเอามาทำเป็นงานโครงสร้าง ทำโรงเรือนทำที่อยู่อาศัยนะครับ ไผ่ชนิดนี้คือไผ่ไผ่ซางหม่นนะครับไผ่ไผ่ซางหม่นคุณสมบัติของเขาจะลำตรง ไม่มีแขนงนะครับ ถ้าเป็นลำแก่จัดก็นี่แหละครับจะมีน้ำหนักอย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราตัดไผ่ในฤดูกาลที่เขาผลัดใบหรือฤดูแล้งเนี่ยฤดูหนาวต่อฤดูแล้งเนี่ย มอดจะไม่ค่อยกินเพราะว่าแป้งแล้วก็น้ำตาลที่อยู่ในลำไผ่เนี่ยมันจะถูกเอาไปใช้ เกือบหมดแล้วครับก็เลยไม่จำเป็นจะต้องแช่น้ำยาแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้เขาอยู่นานๆโดยที่ไม่มีมอดที่จะกินไม้แห้งเนี่ย ต้องเอาไปแช่น้ำยาก่อนนะครับก่อนที่จะเอามาใช้งานนะครับนี่แหละครับ มันสามารถที่จะใช้ได้หลายอย่างนอกที่จากว่าจะเป็นอาหารอย่างเดียวก็จะเป็นงานที่ ใช้ในการก่อสร้างใช้ทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะตู้เตียงได้หมดแหละครับอันนี้ก็เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ที่ เป็นไผ่ที่ลำตรงไม่ค่อยมีแขนงนะครับ อันนี้ปลูกไว้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่สองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ใช้เป็นอาหาร ในเบื้องต้นนะครับนะฮะ ครับจากการที่เราได้ไป แลกเปลี่ยนเรื่องของการเกษตรอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ ทราบมาว่าญี่ปุ่นใช้ ใบไผ่ซางหม่นนี่แหละครับเป็น อ่าเป็น วัตถุดิบในการทำชาใบไผ่นะครับ อ่าเขาบอกว่ามันมี สารที่มีมีคุณภาพ แล้วก็ดีต่อสุขภาพก็เลยเอาไผ่ใบไผ่ซางหม่นเนี่ยนะครับไปทำชาเราก็อยากจะลองทำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหน่อทั้งลำต้นทั้งใบทั้งแขนงมันมีประโยชน์หมดแล้วครับ ส่วนที่ทำอาหารก็อย่าง อย่าง อย่างหน่อเหล่านี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะตัดไปทำอาหารเลยแล้วกันนะครับคือ ตามธรรมชาติไผ่ซางหม่นเนี่ยฮะมันจะออกหน่อลำหนึ่งเนี่ย มันจะออกหน่อฝั่งนี้สามฝั่งนี้สามอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องจัดการเอาออกไม่ใช่ว่าลำหนึ่งนี่ไว้ทั้งทั้งห้าหน่อหกหน่อเลยก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องเอาออกอย่างนี้นะครับเอาออกตัดออกนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงลำต้น ให้มันสมบูรณ์นะครับ นี่นะฮะต้องเอาออก ชาวบ้านแถวนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับแต่พอมาเห็นเราปลูกไผ่ก็ก็ มองนะฮะพอมาเห็นไผ่หน้าบ้านมันก็สวยก็เลยอยากจะได้อยากจะไปปลูกบ้างนะครับก็เอาไปคนละสิบยี่สิบต้นบางคนมาสี่รอบรวมแล้วก็ประมาณร้อยกว่าต้นอย่างเงี้ยไปปลูกในไร่มันสำปะหลังนะครับ ซึ่งมันก็เข้าข่ายกับยุทธศาสตร์หนึ่ง ผม ร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ไผ่ชัยภูมินะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเขาหัวโล้นหรือพื้นที่ที่ว่างเปล่าหรือพื้นที่มันสำปะหลังไร่อ้อยอย่างพวกนี้ ให้มันเป็นป่าได้อย่างไรก็เลยใช้ไผ่นี่แหละครับเป็นตัว เป็นตัวนำนะครับเพราะว่าชัยภูมิเนี่ยเป็น เป็นจังหวัดที่ต้นน้ำต้นแม่น้ำนะอย่างน้ำชีนี่เกิดขึ้นที่ ต้นน้ำอยู่ที่ชัยภูมินะครับเพราะฉะนั้น ความ ที่เราเป็นต้นน้ำเราจะต้อง มีการ ปลูกป่าสร้างป่าเพื่อที่จะดูดซับน้ำป้องกันน้ำท่วมในแถบปลายน้ำนี้ได้เหมือนกันนะครับไผ่เนี่ยเป็นพืชที่สังเกตได้ว่า เราเดินเข้าใต้ร่มไผ่เนี่ยมันจะมีความเย็นเพราะว่าไผ่เนี่ยมันสามารถที่จะดูดซับ ซับน้ำได้เยอะมากนะครับฝนที่ตกมาเนี่ยเขาสามารถที่จะดูดน้ำขึ้นไปไว้ในลำ นะครับพออากาศร้อนๆเนี่ยเขาจะคายออกมา คายออกมาเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใต้ร่มไผ่เนี่ยมันจะเกิดความเย็นเกิดความสมดุล นั้นฝนตกมาเยอะๆไผ่ก็จะเก็บเข้าไว้ในลำ หลายกิโลนะครับหลายลิตรนะครับทำให้เกิดความชุ่มชื้นหรือว่าน้ำก็จะไม่หลาก ไปซะทีเดียวนะครับอีกอย่างรากของไผ่เนี่ยเป็นไผ่ที่รากตื้นรากเยอะนะครับก็สามารถที่จะป้องกันการกัดเซาะหรือว่า ชาล้างของหน้าดินได้เป็นอย่างดีนะครับ เดิมทีพื้นที่ตรงนี้มันก็ มีป่าที่ ที่ไม่อุดมสมบูรณ์นะเป็น เป็นป่าที่ถูกแผ้วถางในการทำเกษตรปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยมาก่อนแล้ว หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ทิ้งรกร้างว่างเปล่าทุกปีก่อนหน้านี้มันจะมีไฟป่าเข้าทุกๆปี นะครับต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาเองเนี่ยมันก็จะตายไปเนื่องจากว่าไฟป่า พอเราเข้ามาอยู่นี่ก็มีการจัดการในเรื่องของการพื้นที่ ไฟที่จะเข้าในทุกๆปีออกไป หลังจากนั้นก็เริ่มที่จะปลูกป่าเพิ่มนะครับอย่างเป็นพวกประดู่ มะค่าพวกต้นแดงอะไรพวกนี้ นะครับส่วน ไม้ป่าบางชนิดก็ไม่สามารถที่จะปลูกได้ในที่นี่เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวแล้วก็ดินมีที่เป็นโขดหิน ปลูกต้นยางนาพวกนี้ก็ไม่ได้นะทดลองมาแล้วก็คือมันจะตายนะครับดูพื้นที่แล้วเนี่ยว่าเราจะต้อง มีการจัดการเนื่องจากว่าที่เนี่ยฝนมันน้อยปริมาณฝนนะต่อปีมันน้อยมาก เราก็เลยต้องต้องหาวิธีในการเก็บน้ำฝนทุกเม็ดทุกหยดที่จะไหลลงมาจากจากภูเขาด้านบนนะครับโดยการขุดบ่อ ดักน้ำไว้ด้านบนหลังจากที่น้ำมาพักตรงนั้นแล้วล้นก็จะล้นลงมา ตาม คลองไส้ไก่ที่เราขุดเอาไว้นะครับให้มาลงพื้นที่ของเรานะครับมันก็จะได้ความชื้นจากน้ำที่เราเก็บกักไว้นะครับ ก็มีการปลูกไผ่ปลูก ต้นไม้ต่างๆขึ้นไปบนเขานะครับ ภายใน ปีสองปีเนี่ยความเขียวมันจะเกิดขึ้น นั้นที่ตรงนี้มันจะมีไม้เดิมอย่างเช่นไม้ประดู่ไม้มะค่าสิ่งที่ปลูกใหม่ก็เป็นพวกไผ่พวกกระถินเทพาพวกไม้พยุงต้นแดงต้นสักพวกนี้นะครับ
ช่วงสุดท้ายเราจะมาเรียนและรู้จักข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ เพราะแค่ได้ยินชื่อของพันธุ์ข้าวก็ทำให้อยากจะลองลิ้มรสชาติกันเลยล่ะครับ รวมถึงจะได้เห็นวิธีการคัดพันธุ์ข้าว และเคล็ดลับการปลูกการเก็บรักษาข้าว ไปกับครูที่คนเก่งของเรา อดใจรอสักครู่นะครับ